ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ งานอดิเรกที่เราชอบทำนะคะ หรือภาษาจีนพูดว่า你喜欢做什么你喜欢做什么เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคำศัพท์ที่นำมานะคะจะมีคำอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ 踢足球踢足球เตะฟุตบอล 读书读书อ่านหนังสือ 弹吉他弹吉他เล่นกีตาร์ 听音乐听音乐ฟังเพลง 游泳游泳ว่ายน้ำ 跳舞跳舞เต้น 做饭做饭旅游旅游ท่องเที่ยว 玩游戏玩游戏เล่นเกม 看电视看电视ดูโทรทัศน์ 睡觉睡觉นอนหลับ 唱歌唱歌ร้องเพลง ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคำศัพท์ที่นำมานะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปทบทวนแล้วก็ฝึกพูดกัน เยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ